สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับเอฟซี ครับอ้าวเมื่อนี้เฮากลับมาพบมาว่ากันบรรยากาศช่วงเที่ยงๆ
ครับ
เนาะ เมื่อนี้ตื่นสวยก็เลยคลิปแรกก็เลยเฮ็ดสวยแน่ อ่าเมื่อคืนไป หาปู่ธุดงค์ศูนย์หนึ่งสอง
ครับ
เออเมื่อคืนนี่เพิ่นใส่ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นมาส่ง
ครับ
ส่งเอาตัวเลขกับปู่แปดศอกพุ่มวัดล่ะไป พอดีจุดธูปเท่านั้นล่ะ
เป็นไง
ควนเลยแล้วล่ะ
โอ้ย
มีควนมาเลย พอจุดธูปมีควนแต่ว่าเอออันนี้เบ้าเรียนที่จริงแล้วพอดีเพิ่นปักธูปปั๊บเป็นบ่เทิงเทิง
ครับ
เทิงยอดไม้ล่ม
อืม
ล่มตีเลยเออฮ่าฮ่ามาเลยแต่ว่าด้านล่างบ่มีหยัง ด้านล่างด้านทางล่าง
คือว่าลมดีใบโป๊กไม้มัน พัดสมบ่
เขาเลี้ยวขึ้นไปมันเป็นนะไม่ย่ำลมพัดใบไม้มันก็สีกันดังควคาคากกันนะ
มือว่ามือว่าบ่ บ่ บ่แมันกระลอกกระแตบ่ว่าแลนนี่มันถึง
อืม เอ๊ะอันนี้ก็น่าสงสัย
ฮะ
อ่า อ่ะ บ่เป็นหยังเนาะ
ครับ
เฮาก็ค่อยถ้าตามตัวเลข ชุดเต็มแต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นได้มาแล้วล่ะ
ชุดเต็มของปูศูนย์หนึ่งสองน่ะ
อ่าได้ได้มาแล้วว่าซั่นแต่ว่าก็รออ่าชุดคัดกรองนำเพราะว่าสิได้ปล่อยเที่ยเดียวบ่เสียเวลาว่าซั่นเพิ่นว่า
ครับ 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 อืม
อ่า คลิปนี้เนาะบ่ได้เกี่ยวเลยกับหัวข้อที่เฮาเว้านี่
ที่เราผ่านไปแล้วเมื่อกี้นี่บ่เกี่ยวกันเลย
เออบ่ได้เกี่ยวกันเลย
เออ
งวดนี้มีที่เด็ดมาฝาก ก็คือสายในเห็นบ่สายใน
ครับ
อ่า
เลขลับ
โอ้ยหยิบมาซะต่อไป
วงใน
อืมอ่าหยิบมาซะต่อไปเฮาค่อยสิอธิบายได้ชัดเจน
เอ อ
จำได้ว่าวิ่งแปด
โอ้ย จำได้ จำได้มากเลยอันนี้เพราะว่ามีคอมเมนต์มาหลาย
อืม แม่น
ครับ
วิ่งแปดลองเจ็ดแม่นบ่
ครับเป็นยังคือให้
คันสิมาสังเกต จับคู่นี่มาจับคู่หาสามกับหาสอง
ครับ แมน
คันดึงมาใส่กันเอาแปดมาเป็นนี่นี่แม่นเลยนี่เปโปเชเลยนี่
เป๊ะโป๊ะเชะ แมน
แต่มาซึ่งสองสายนี่เนี่ย ปล่อยมาคนละเทียเด้
ครับ
ซึ่งงวดนี้ก็มาแล้ว
ครับมาทั้งสองอัน
มาทั้งสองอัน มาทั้งจับคู่มาทั้งสายวิ่ง
ครับ
นี่ละแนมดีๆ เนาะ
อืม
ให้ว่าเมื่อนี้เนี่ยเรียกมาหลายสำนัก
ครับ
บ่ว่าจะเป็นอาจารย์สมานทรัพย์เจริญ
โอ้อาจารย์สมานโอ้ยคนถามหาหลายครับครับแมนครับ
ที่เด็ดมาก เนาะ
ถามหาหลายอีหลี
มีอาจารย์สมานทรัพย์เจริญเลขลับวงใน
ครับ
แล้วก็ มาแล้วสองสาย
แมน
เออเมื่อนี้แต่ว่าการพูดถึงเลขลับวงในก็ อดคิดไปฮอดบ่ได้ว่าวงในสายเกาหลีเป็นไดอื้อหือ
แตกตึม
สะใจมาก
ครับ
เนาะ
ว่าแต่ว่าผมได้ยินมาแบบว่า สายเกาหลีที่จริงเพิ่นมีสองอันคนนี้
มีสองอัน
เข้าบนเข้าล่างบ่ฮึเพิ่นเข้าบนน้ำกัน
เข้าสามตัวอันหนึ่งค่ะแต่ว่า
อันนี้เข้าสามตัวแมันบ่
เข้าสามตัวด้วย
ค่ะแต่ว่าเฮาเฮาลงบ่ทัน
แมน
สายเกาหลีเป็นเจ้าเดียวกัน
ค่ะ
เป็นเจ้าเดียวกันแต่ปล่อยสองช่วง
ครับ
ค่ะ
ปล่อยมาสองช่วง
ครับ
ค่ะ
ช่วงแรกนี่คือคือเฮาได้ลงอยู่ช่วงสองปล่อยช่วงลงบ่ทันเพราะว่ากับเวลากับชั้นคิดมากๆ
ครับ แมน
ช่วงสองบ่ายสองเลย
เออบ่ายสองกว่าพุ่นน่ะบ่ายสองนิดๆพุ่นน่ะ
ค่ะ
บ่ทันเนาะตอนนั้นเนาะ
อ่า
ค่ะ
เวลากระชั้นชิดช่วงบ่ายสองกว่านี่เพิ่นให้มาสามตัวแตก
ครับ
เนี่ยที่ที่ย้ำมาอีกรอบนึง
นี่ค่ะ
เริ่มรอบสุดท้าย
อืม เนี่ยที่เพิ่นให้มา เนี่ยเอาเอามาเป็นหลักฐานเดี๋ยวดู เนี่ยเห็นว่าเพิ่นให้มา
เน้น
ชัดเจน
เบิ่งชุดเน้นนะคะเพิ่นให้เน้นชุด
อืม
ห้าสามแปดเพิ่นให้มาเห็นปะชัดเจนเลย
เน้น
นี่ครับเป็นหลักฐานที่การแชทกัน
ครับแต่ว่าอันนี้อยากมาสาเนาะ
เนาะ อืม
ค่ะ
แต่ว่ามี เอฟ ซี โทรมาถามอยู่ดิ ผมก็บอกเพิ่นเพิ่นมาถามสายบ่ายตอนบ่ายสองน่ะมาเราไป
อืม อ่า
ก็คือตอนนั้นยังบ่ทันได้มาแม่นบ่ก็เลย
ครับผม
ค่ะ
ก็บอก เอฟ ซี ไปอยู่ว่าเพิ่นก็เน้นตัวตัวเก่านั่นล่ะที่เพิ่นเน้นให้มา
อืม เจ้าของตัวเลขที่เพิ่นส่งมานี่เพิ่นก็ได้เป็นล้านนี่แล้วว่านี่ก็ได้
ครับ เจ้านี่
เออเจ้านี่เจ้าที่ส่งมาให้นี่ล่ะแต่ว่าเพิ่นส่งบ้านเฮากับบ้านเพิ่นซื้อซื้อ
โอ้ ครับ
เพิ่นไปซื้อไสก็บ่จักแต่ว่าที่จริงเฮาซื้อบ่ได้และล่ะคันฮอดบ่ายสองเฮาซื้อบ่ได้และล่ะ
แม่น
เนาะ
บ่ายสองนี่หาบ่ได้แล้วเด้แปดสามครับ
แม่น
แปดสามสามแปดห้าสามห้าแปดสามตัวนี่สามแปดแปดสามห้าสามสามห้าหาบ่ได้
อืมแต่บัดนี้ เพิ่นเว้าสู่ฟังว่าขนาดจ่ายเครื่องได้เป็นล้านนะ
อืมเอาเพิ่นกระจายเครื่องให้กันบ่
เอออยู่บนกระจายเครื่องจ่ายเครื่องได้เป็นล้าน้ส่วนจ่ายเต็มเฮ็ดจังไดซั่น
โอ ย
เพราะว่าเลขตัวนี้มันดังเนาะ
อืม
ทันจ่ายเครื่องได้เป็นล้านจ่ายเต็มก็สิได้เป็นสองล้านคิดว่านะ
เพราะว่า เพราะว่าเพิ่นได้เพิ่นได้สามตัว
สองล้าน ไว้รวมสองตัวนะจะว่าสามตัวนี่
บ่
เพิ่นได้สาม
น่ะเออ
อ๋อ
ตัวค่ะ
ครับ
อันนะ สาเหตุหยังที่เพิ่นเอามาแบ่งปันเพิ่นบอกว่าเราได้หลายแล้ว
ครับ ครับ
เราก็เลยอยากแบ่งปัน
ครับ
อ่าก็ซึ่งเราก็ให้มาแล้วนี่นี่งวดที่สาม ที่ที่ที่ผ่านสายเกาหลีที่เพิ่นให้มาแล้วสองงวดเนาะ
สายเกาหลี ครับเอาซึ่งอันนี้ก็ล่อมือหวยออกเนาะ
อืม
ครับเอามาเบิ่งอันตัวที่มาไว้นี้
เอามามาเบิ่งตัว
มานี่
ที่มาก่อนนี่ตัวมาก่อนนี่ก็บ่ได้น้อยหนาคือกัน
ครับ ครับ
เนาะ งวดวันนึงนี่ให้ห้าสามกับสองเจ็ดแต่ว่า
สอง
สายหนึ่งให้วิ่งแปดมามาประกบกันเข่าโป๊ะเชะ
ครับ ครับ
แม่นบ่
แมน
แปดห้าสามอ่าถ้าถ้าเอาเป็นมันต่อไป
งวดนี้สิคือกันบ่ ลองมาเบิ่ง
มาเอามาเบิ่งเอามาโชว์เลย อ่า
เลขลับสายในเลขลับวงในเนาะเอา เขียนกันถือผิดเอานี่
อ่าบัดนี้ผมจะอธิบายเนาะอ่าบัดนี้เอียงทั้งที่ใส่ก่อน
เอา
อืมนะ วงในสิมีสองสองสายคือเราซึ่งอ่าสายที่มาหาสามกับสองหาครับวิ่งแปดนั่นแหละ
ครับ
อ่า
สายจับคู่
จับคู่มาแล้วงวดนี้พิเศษจับคู่มาสามตัว
ครับ ครับ
บ่รู้ว่าด้วยสาเหตุใดปกติที่จับคู่แค่สอง
อันนี้เน้นไปทางล่าง
อันนี้เน้นไปข้างล่างศูนย์ห้านี่เนาะ
แมน ศูนย์หาเน้นไปทางล่างครับ
อืม ก็มีอยู่เก้าเจ็ดเจ็ดศูนย์แล้วก็
ครับ ศูนย์หน้า
ศูนย์ห้า
ครับ
คันเฮาสิมองไปบัดนี้งวดนี้เลขมาตรงกันเด้งวดนึงบ่ตรงกันเด้
งวดวันหนึ่งบ่ตรงแมน
งวดนึงบ่ตรงกันแต่ว่างวดนี้ตรงกัน โดยเจ็ดนี่ นี่เจ็ดศูนย์กับเก้าเจ็ดแต่ว่าสายวิ่งนี่ให้วิ่งมาเจ็ดเด้
ครับ ครับ
ให้วิ่งเจ็ดรองสอง
ครับ
อืมแม่นวะ
แมน
เพราะฉะนั้นเลขงวดนี้นี่ให้ว่า อันแต่ยังบ่แห่ไฟ แต่เบิ่งเด้อว่าบ่เสีย กันตรงกันปานนี้
ตัวนี้นะ เดี๋ยวนี้นะดังแล้วเด้
ไสเนี่ย
นี่เงี้ยนจับคู่นี่นี่จับคู่นี่ดังแล้ว
บ่ อืม
เอฟ ซี เขาเมนมาเจ็ดสองดังแล้วค่ะยายนางปล่อยมาเมื่อวานสามเจ็ดสอง
แม่น
เน้นเจ็ดสองเลยยายนางก็ได้
อ่า ยายนางปล่อยมาว่านนี่
แมนครับ
ซึ่งยายนางนี่ก็อย่าลืมว่าบนล่างบนล่างนี่ติด
สี่งวดติด
อ่าท็อปฮิตตลอดมา
ครับ
อ่า งวดใดขันจับคู่ว่าเขาวิ่งต้องเข้า
แมน
เปลี่ยนสั้น
ครับ นี่คือที่เด็ดของยายนาง
งวดนี้อาจจะประวัติอาจจะซ้ำร้อยก็ได้
แมน
เนาะทุกสิ่งทุกอย่างมีความเป็นไปได้ฉะนั้นแล้วก็
ครับ
วิเคราะห์ดีๆ
ครับ
เนาะ อันนี้ก็คือต่องวดเดี๋ยวเราก็มาเบิ่งกันไปเรื่อยว่า อ่าต่องวดได้จังซี่ ต่อไปเนี่ยวงในที่เข้ามานี่สิเป็นสิเป็นจังไดเนี่ย
อืม
ตามจนฮอดบ่ายสองมือออก
ครับ
มีการเปลี่ยนแปลงอะไรก็สิฟ้าวนำมาเสนอ
ครับ
ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้มีโอกาสได้อ่าร่วม
ครับ
ในแนวทางตัวเลขกันเนาะอืม
แต่ว่าสายเกาหลีสายบ่ายสองนี่ เอฟ ซี ว่าอันขอเพิ่นไม่ไว้กว่านั้นได้บ่แอดว่าซั่น
โอ้ขอบ่ได้แล้วแล้วแต่เพิ่นสิส่งให้เนาะ แล้วแต่เพิ่นสิส่งนี่เฮาเฮา
เออ
เพิ่นว่าเพิ่นเสียเงิน อืมเพิ่นว่าเพิ่นเสียเงินมาเพิ่น
ครับ แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้มาเรียกร้อง
เพิ่นก็บ่ได้เรียกร้องอิหยังใดๆทั้งสิ้นดอก
เก็บดิ บ่ได้มาเรียกร้อง
ค่ะ
อ่า
แค่แบ่งปัน
แค่อยากแบ่งปัน
เนาะครับ ครับเฮ็ดตังก็เอาบุญ
เออต่างเอาบุญเอากุศลนำกันวันต่อไป
เนาะ ครับ
อ่าสายบ่ายสองคือเอาจังซี่นะ หวยมาตอนใดเนี่ย
ให้โทษ
ครับ
เพิ่นก็ส่งมาให้โลด ว่าเออบ่แม่นว่าได้มาเพิ่นได้มาก่อนเพิ่นค่อยส่งให้มื้อนั้นเด้บ่แม่น
ในส่วนเพิ่นนี่ครับ ครับ
เพิ่นบ่ได้มาก่อนเลยหวยนั่น
เพิ่นก็ได้มาสาคือกัน
เออเพิ่นก็ได้มาซ่าเพิ่นก็
ครับ
ค่อยเอามาแบ่งปันให้เฮาจังซี่นะอันนี้ก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆในส่วนของ
ครับ
เอฟ ซี ทางเกาหลีเนาะ
ครับ ครับผม
ที่ให้เฮามีโอกาสได้รู้จักตัวเลขแนวทางอ่า ว่ารับวงในสายเกาหลีซะ
ครับ
อ่าเนาะ
รับวงในสายเกาหลีนี่แหละ
อ่างวดนี้ก็มาตามกันต่อว่า หลายงวดที่เพิ่นบ่แม่นเพิ่นถึงหน่อยงวดเด้แต่ที่เฮารู้จักนี่ก็คืองวดที่ที่สามที่เข้านี่เด้ ก่อนหน้านั้นเพิ่น เพิ่นเว้าเต็มปากว่า พอแล้ว
อืม
ได้ได้พอแล้วเด้
ในส่วนตัวเพิ่นน่ะ
ในส่วนตัวเพิ่นเนี่ยเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นพออยู่แล้วพออยู่พอกินแล้วเออพออยู่พอกินแล้วคำว่าพออยู่พอกินนี่เพิ่นก็สิเว้าถ่อมตัวเต็มที่อยู่
อิ่มตัวแล้วครับ ครับ
เนาะ
แมนแมนเป็นไปได้เป็นไปได้
ก็สิได้หลายอยู่พอสมควรแต่ว่าอันตรงนั้นก็เฮาก็บ่ได้เว้าถึงเว้าถึงงวดต่อไปเฮาสิซื้อถูกนำเพิ่นบ่เฮาสิซื้อได้บ่
ครับ
นี่นะเนาะ อ่า
คิดยากอยู่คือกันที่คันว่าบ่ายสองก็ได้
อืม
มันหายาก
บ่ายสองบ่ที่จริงอะสองสามโมง
ครับ
งวดจังหวัดบางนึงนี่เห็นบ่เพิ่นบอกว่าสิปล่อยสองโมงบ่
ครับ
เลขมากับสามโมงพุ่น นะ
ก็อันนี้คืออันนี้คือรอบแรก
รอบแรก
ครับรอบแรก
อ่า รอบสองมาบ่ายสอง
ครับ
เห็นบ่ มันเปลี่ยนสั่นเด้ ซึ่ง อ่าวงในสายเกาหลีเนี่ย ก็มีหลายสำนักว่าที่ปล่อยปล่อยสายเกาหลีไปแม่นซึ่งเฮากับบ่ได้มันเฮาบ่มั่นใจว่าจะเป็นสายเดียวกันหรือเปล่า
หมายถึงทางช่องอื่นมันบ่
อ่าทั้งช่องอื่น
ช่องอื่นอันนี้ก็บ่แน่ใจคือกันนะ
ว่าว่าว่าเป็นตัวเลขชุดเดียวกันบ่หรือเปล่า
แว่วๆว่าได้ยินอยู่สองช่องตอนนี้ที่บ่เป็นทีมงานของเฮาแค่ว่ามีสายเกาหลีนะ
อ่า อ่า อืม
ครับได้ยินอยู่สองช่อง
อืม
ครับแต่ว่าก็บ่ฮู้ว่าอันเดียวกันหรือบ่อันเดียวกันแต่ว่าตัวเลขใกล้กันอยู่ดิ
ใกล้กันอยู่
ใกล้กันอยู่
คันเลขตัวเลขใกล้กันแต่แปลว่าว่าแม่นอันเดียวกัน
อืม
อ่า
ถ้าตัวเลขคือกันยังค่อยสิมันอันเดียวกัน
แม่นอันตัวเลขคือกันก็แม่นเดียวกัน
เอา
จากนั้นแล้วก็ให้ติดตามไว้เนาะบ่แม่นว่าติดตามแต่เฮาติดตามซุหม่องซุบ้านนั่นล่ะ
ครับ ครับ
อ่าเพื่อที่เอามาเปรียบเทียบกัน
ครับ
มีข้อมูลเยอะเท่าไหร่ยิ่งดี
ครับ
แม่นบ่ อ่ามันสิได้มาคัดกรองนี่
แม่ มันแม่นบ่ล่ะ
แม่น
มีแฮงมีข้อมูลเยอะแฮงสิบ่วินเลขคือเก่าบ่
บ่แม่นคันมีข้อมูลเยอะเฮาก็สิได้เอามาว่าตัวใดมันตรงกันตัวใดมีเข้าโค้งนะ
อื ม ต้องเอามาวิเคราะห์
เออบ่แม่นว่าสิไปซื้อสุดตัวมันก็สวัสดีครับเราไว้เนาะ
เออ อย่าเอามาให้เจ้าของมึนให้เอามาวิเคราะห์ใส่กัน
เออ แม่น
ครับวิเคราะห์ออกมาแล้วก็ยังค่อยซื้อ
แม่น
เอา
จังในส่วนของเลขเกตนี่เนาะ
ครับ ครับ
เมื่อวานนี่เสี้ยนหน่อย อ่าเสี้ยนหน่อยหลักสิบ
เสียร้อยหลักสิบ
อ่าเพิ่นก็ได้ปล่อยมาก็คือเจ็ดเม็ดเดียวคือกันนี่
ครับวิ่งเจ็ด
นี่ ตรงกันไปซุหม่องซุบอน
นั่น
อ่าวิ่งเจ็ดตัวเดียวแต่ว่าเพิ่นยังบ่จับคู่
ครับ
อ่าเพิ่นแจ้งว่าเพิ่นว่าเสี้ยนหน่อยไปหาเพิ่นแล้ว
ครับ
อ่าเพิ่นเสี้ยนหน่อยไปหาเพิ่นแล้วไปแลกเปลี่ยนแนวทางกันแล้วเพราะว่าเสี้ยนเสี้ยนหน่อยรามอินทรานี่
อื ม ครับ
เด่นหลักหน่วยเด้
ครับ
แม่นบ่เพิ่นเด่นหลักสิบเพิ่นไปหากันแล้วแต่ว่าอันนี้ในส่วนนี้เพิ่นอาจสิมีการสนทนาอาจสิคุยกันแล้ว
ครับ
เสี้ยนหน่อยน่าสิรู้แล้วล่ะว่าตัวจับคู่คือตัวใดเนาะ
ครับ ครับ เป็นไปได้เป็นไปได้
แต่ว่าเออแต่แต่ว่าเดี๋ยวเฮาสิพาไปสัมภาษณ์เสี้ยนหน่อยนำ
ครับ
ว่า อ่าที่จริงแล้วเนี่ยตัวเลขจับคู่นี่เพิ่นเล่ามาเพิ่นว่าจังไดตัวใดแน่ไปขอแนวทางจากเสี้ยนหน่อยเนาะอ่าอันตรงนี้เพิ่นสิเปิดเผยบ่เปิดเผยบ่รู้
ครับ ครับ
อ่าเพิ่นสิมีอิหยังที่ อ่าให้คำมั่นสัญญากันหรือเปล่าว่าเอออย่าว่าเปิดเผยเรื่องนี้จังไดอันนี้เฮาก็บ่ได้สามารถรู้ได้เนาะแม่นบ่
แมนแมนแมน
เออ อ่าแต่ว่าที่นี่ต้องมีการสัมภาษณ์เซียนน้อย
ต้องมีต้องมีครับ
อ่าแต่เพราะว่าต้องฮู้ก่อนเด้
ครับ
ค่อยสิซื้อได้ก่อนเด้ค่อยสิหยิบจับลอตเตอรี่ได้ก่อนเนาะ
แมน
อ่ะสรุปครับยกขึ้นมาสรุปอีกรอบนึงอ่าก่อนที่จบคลิปก็ได้
เอา เลขลับวงในนะครับเนาะ จากวงในจากสายในล่ะเอาเป็นวงในล่ะไป
อืม
เนาะสายจับคู่ครับ ให้เก้าเจ็ดเจ็ดศูนย์นะครับแล้วก็ห้าศูนย์ ห้าศูนย์นี่เน้นเน้นล่าง
อืม
นะครับแล้วก็สายวิ่งครับ สายวิ่งให้วิ่งเจ็ดรองสอง
อืม
ครับเอาขอลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะ
อืม
เพราะว่าสายวิ่งนี่กับงวดต้องหันกับวิ่งแปดมากกับโป่งเลย
อ่ะอ่ะเสี้ยนหน่อยมาพอดี
อ้าว
อ่ะเสี้ยนหน่อยมาพอดีเอาเสี้ยนหน่อยเสี้ยนหน่อยเมื่อวานนี่เนาะนี่พอดีเดี๋ยวถามเสี้ยนหน่อยเลย
ครับ
เมื่อวานนี่
นั่นละ
ว่าเพื่อนในส่วนโตเลขนี่ได้คุยกันไปได้คุยกันกับเพื่อนไปว่า
เลขจับคู่
จับเรียงจับคู่ได้คุยกันแล้วเนาะ
ก็ได้คุยกันแล้ว
พอฟัง
กับเซียนหน่อยนะ เซียนหน่อยหลักสิบเด้
เส้นหน่อยคุยกับเส้นหน่อยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เออเออเรียกเซียนหน่อยคุยกับเซียนหน่อย
คุยกันแล้วอืม
เนี่ยพอพอดีมากเพราะเซียนหน่อยเพิ่นก็ไปมาหาสู่นี่อยู่ตลอดแล้วบานี้
เอ่อ ครับ
ได้เลขจับคู่มาแล้วนี่เนาะ อ่า เอฟ ซี เพิ่นก็อยากรู้บอกว่าติดตามเซียนหน่อยให้แน่เด้อว่าซั่นว่าเพราะว่าเพิ่นคุยกันเพิ่นอาจสิปล่อยปล่อยปล่อยได้ก่อนหรือจังใดเนาะ
ครับ
อ่าอันนี้ อันนี้สิปล่อยลงทั้งช่องบ่สิปล่อยทั้งช่องเซียนหน่อยบ่หรือจังจังได
สิปล่อยลงทั้งช่องเซียนหน่อยพารวยเด้อค่ะ
อ๋อสิปล่อยปล่อยตัวเลข
ไปตัวเลขจับคู่
อ่า
จับคู่ค่ะจับคู่
นั่นบ่ครับ
เฮาสิเฮ็ดคอนเทนต์วางไหนเซียนน้อยปะทะเซียนน้อย
เซียนน้อยกำลังสอง
บ่แม่นเซียนน้อยหลักสิบปะทะเซียนน้อยหลักหน่วย
ครับ
เนาะ เออ แต่ว่าแต่ว่าตอนนี้ปล่อยลงซองเจ้าของไป
จัง
ยังบ่ทันได้ปล่อยค่ะแต่ว่าจัดไปแล้วล่ะ
จัดไปแล้ว
จ่ายไปแล้วกำลังสิกำลังสิปล่อย
สิปล่อยแล้ว อืมอ่ะถ้ากระจันผู้ใดอยากรู้เร็วกะ
อ่ะ ไปที่ตามเซียนหน่อยช่องเซียนน้อยพารวย
ไปติดตามเลย เนาะเออ
ครับจากหูไว้เนาะ
เพราะว่า น่าสนใจนี่งวดบางหนึ่งให้แปดสาม
ครับ ครับศูนย์สาม
ครับศูนย์สามสองเมตรแตก
ครับ แตกโป้งรถ
เนาะ
โอ้ยจะหนอกมา หัวก็มาหูตอนหลังเลขออกตอนมันนั่งเปิดสมุดเบิงว่าเลขแล้วถือไหมผมน่ะ
งวดบางหนึ่งนี่เฮาไปตามเที่ยเดียว
ครับ
เฮาไปตามเที่ยเดียวแล้ววันนี้ มันก็เลยไปมักหมุมอยู่ทั้งล่างคลิปน่ะคลิปน่ะไปไปอยู่ใต้
ครับ
วันนี้ เอฟ ซี ก็สิลืมตัวผู้